สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Wisdom วันนี้ครับผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาคุยเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือลับของหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากฎ ห้า ชั่วโมงครับ ฟังดูง่ายๆครับ แต่มันคือแนวคิดที่คนอย่าง Elon Musk Bill Gates วอร์เรน บัฟเฟตต์และโอปราห์ วินฟรีใช้กันมานานครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันว่ากฎนี้คืออะไร ทำไมมัน work ขนาดนั้น แล้วเราจะปรับใช้ยังไงกับตัวเราเองได้บ้างครับ คำถามที่ว่ากฎ ห้า ชั่วโมงคืออะไร กฎ ห้า ชั่วโมงนะครับ ถูกพูดถึงครั้งแรกโดยมิคาเอล ซิมอน เขาศึกษาชีวิตของคนสำเร็จระดับโลก แล้วพบว่ามีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนมีเวลาอย่างน้อย ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ เพื่อการเรียนรู้อย่างตั้งใจ กฎนี้มีแค่ สาม ส่วนง่ายๆครับ หนึ่ง อ่านครับ คนสำเร็จอ่านหนังสือเยอะมากครับ บิลเกตเคยสัมภาษณ์ว่าเขาอ่านหนังสือปีละ ห้าสิบ เล่มครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมงในการอ่านหนังสือกับรายงานต่างๆครับ ข้อที่สองครับ สะท้อนความคิด reflection ครับ หยุดคิด สรุปบทเรียน ทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ ข้อที่สามครับ ข้อสุดท้าย ทดลองทำจริงครับ ลองลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ทดลองแนวคิดใหม่ ทดลองไอเดียใหม่ๆครับ ทั้งหมดนี้รวมกันเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน เท่ากับ ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ คุณผู้ฟังอาจจะมีคำถามแล้วทำไมกฎ ห้า ชั่วโมงถึงมีความสำคัญ สมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าการเรียนรู้จบที่มหาวิทยาลัยครับ แต่จริงๆแล้วโลกยุคนี้ครับ ความรู้เปลี่ยนเร็วมาก ตัวอย่างเช่นครับ Elon Musk ครับ เขาไม่ใช่วิศวกรจรวดโดยตรงครับ แต่เขาศึกษาฟิสิกส์ การออกแบบจรวดจากการอ่านหนังสือ ถามผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทดลองครับ Elon Musk กล่าวว่าครับ ความผิดพลาดใหญ่ที่สุดของหลายๆคนคือไปเน้นการจำข้อเท็จจริงครับ แทนที่จะไปเรียนรู้วิธีคิด กฎ ห้า ชั่วโมงช่วยให้เราฝึกการคิดวิเคราะห์และมองภาพใหญ่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ กับการอ่านหนังสือแบบหนักมาก วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่าอ่านวันละห้าร้อยหน้า ความรู้ก็จะสะสมเหมือนดอกเบี้ยทบต้นครับ จุดสำคัญคือการสะสมทีละนิดแต่ต่อเนื่องครับ มันไม่ใช่เรื่องเก่งพิเศษ แต่เป็นเรื่องความสม่ำเสมอครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ใช้เวลาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันไปกับการอ่านและคิดครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจผิดพลาดน้อยมาก เพราะเขามีข้อมูลพร้อมเสมอครับ โอปราห์ วินฟรีครับ กับ Mindset ของการซึมซับครับ โอปราห์ วินฟรีเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ใช้กฎ ห้า ชั่วโมงครับ เธอพูดว่าหนังสือคือเส้นทางสู่เสรีภาพของฉัน สำหรับโอปราห์แล้วนะครับ การอ่านหนังสือคือการซึมซับประสบการณ์จากคนอื่น เราไม่ต้องลองผิดลองถูกทุกเรื่องด้วยตัวเองครับ เวลาที่โอปราห์สัมภาษณ์ใครนะครับ เธอมักจะถามเสมอว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลว คุณพัฒนาตัวเองอย่างไร นี่คือรูปแบบหนึ่งของกฎ ห้า ชั่วโมงเช่นกันครับ ใช้เวลาคุยกับคนเก่ง เพื่อดึงดูดความรู้ใหม่เข้าตัวครับ สรุป สาม ขั้นตอนเริ่มต้นสำหรับเรานะครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโอเค แต่เรายุ่งมากจะทำยังไงดี นี่คือ สาม วิธีเริ่มต้นง่ายๆครับ หนึ่ง ครับ ตั้งเวลาเรียนรู้อย่างตั้งใจวันละ หนึ่ง ชั่วโมง หรือเริ่มต้นแค่เพียง สามสิบ นาทีก่อนก็ได้ครับ อ่าน ฟัง Podcast ดูคลิปเชิงความรู้ครับ สอง ครับ ทำสมุด reflection เล็กๆครับ เขียนทุกวันว่ารู้เรื่องอะไรใหม่ๆ อะไรที่น่าทดลองในชีวิตประจำวันครับ และข้อสุดท้ายครับ ทดลองสิ่งใหม่เล็กๆ ทุกสัปดาห์ครับ ลองทำเวิร์กช็อปครับ ทดลองทำ side project ลงมือทำสิ่งที่ไม่เคยทำครับ การฝึกแบบนี้สะสมไปเรื่อยๆครับ จะค่อยๆเปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบครับ สุดท้ายนี่ครับ กฎ ห้า ชั่วโมงดูเหมือนเรื่องเล็กๆครับ แต่สะสมแล้วทรงพลังมากๆครับ Elon Musk บัฟเฟตต์ Bill Gates และโอปราห์ วินฟรีย์ครับ ทุกคนเรียนรู้ทุกวันครับ เพราะการเติบโตไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ครับ แต่มันคือเรื่องของวินัยในการเรียนรู้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าเห็นว่า episode นี้มีประโยชน์ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ และใน episode หน้านะครับ เราจะหาเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ